สมประสงค์ทุกประการ เอ่ย เจ้าช่อชมคอยเจ้าอย่าสองกาไล วัน อาจจะมาใหม่ มารับเอาคู่ใจชูโค เอ่ย
ก็ขอบคุณสาวงามจากหนองแกสระบุรีนะครับ มาให้เกียรติโรงพักท่าหินนะครับ มาบันทึกภาพนะครับวันนี้สวยงามมากผมวิ่งเข้ามาถ่ายแบบนะครับ ที่แรกคิดว่ามาเวทีกลางนะครับ เพราะว่าวันนี้มีประกวดนะครับหนุ่มสาวชาวละมูนะครับ แล้วก็เดินแบบผ้าไทย นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่มาเชียร์มาชมได้นะครับแต่ตอนนี้ก็นางแบบถืออะไรไปกินแล้วไม่ยอมชวนเลย นะครับนางแบบเดินผ่านหน้าโรงพักท่าหินนะครับ ใครเดือดร้อนใครทุกข์ร้อนก็มาแจ้งความได้นะครับ เราไม่มีใบสั่งเด็ดขาดนะครับ เราไม่มีใบสั่งเราจะมีน้องๆมาถ่ายภาพให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ท่านสามารถมาบันทึกไว้ในความทรงจำในโซเชียลของท่านได้นะครับ มีน้องๆจากโรงเรียนในร้อยสามพรานนะครับโรงเรียนในร้อยตำรวจสามพรานนะครับ มาถ่ายได้เลยนะครับน้องๆก็พร้อมที่จะอยู่กับท่านจะอยู่ได้แค่ประมาณ3 ทุ่มใช่ไหม3 ทุ่มนะ เพราะว่าน้องๆจะต้องไปฝึกงานพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ทุกวันเลยน้องๆไปฝึกงานช่วง นี้ 40 วันนะครับ ในพื้นที่สภ.เมืองลพบุรีและสภ.ท่าหิน รวมถึงจังหวัดลพบุรีทั้งหมดเลยครับท่านผ่านไปผ่านมาก็สามารถที่จะมาบันทึกร่วมบันทึกภาพร่วมกับน้องๆได้เลยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ครั้งที่ 36 นะครับ วันนี้ก็คึกคักนะครับ ดูแล้วคนน่าจะมากกว่าเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนี้มาแน่นเลยนะครับ เดินแบบน้ำไหลเลยนะครับเพราะช่วง การแสดง2 ทุ่มนะครับ ประวัติศาสตร์จินตนาการนะครับคิงนารายณ์มหาราชแห่งแผ่นดินนะครับ ก็จะมีการแสดงรอบ2 ทุ่มรอบเดียวนะครับ แต่ให้ท่านไปจับจองเก้าอี้ได้ช่วงเวลา 19:30 น. นะมีต่างชาติ Welcome to Thailand แสดงไม่ใช่ฝรั่งแน่นอนนะครับเพราะว่า
ถอย ใจ ของเรา
ท่านฟังไม่ออกนะครับผมก็พูดได้คำเดียวแหละนะครับเดี๋ยวให้น้องๆช่วยพูดต่างประเทศนะได้นะ
ราวไฟ
ผมก็บอกว่าน้องบอกได้เลยภาษาอีสานว่าอย่างนั้นโอเคได้ทุกภาษานะครับ
ดอก เอ ย เจ้า
มีพี่น้องจากประเทศไทยทั่วประเทศเลยนะครับมาเที่ยวชมงาน
ดอก รัก
แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ครั้งที่ 36 นะครับ
หัว อก
ส่วนหนึ่งก็มีจิตอาสาด้านในมีนะครับเข้ามาบริการท่านนะครับท่านเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่ามีเครื่องไห้ว
จะหัก เสียแล ว
ท่านสามารถที่จะ มาติดต่อได้ที่กองอำนวยการนะครับ ตอนนี้ก็จะมีจิตอาสาเฉพาะกิจเข้ามาดูมาช่วยงานนะครับเดี๋ยวจะมีวิทยากรจิตอาสามาช่วยผมบรรยายด้วยนะครับคุณฟ้าทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลโคกสำโรง9จิตอาสา94นะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาร่วมบรรยายและให้ความรู้ด้วยนะครับในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ของเรานะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับห้องน้ำนะครับเมื่อท่านเดินผ่านประตูแยกทางไปแล้วด้านขวามือนะครับสำนักงาน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับด้านหลังนะครับจะมีห้องน้ำสำหรับสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับปีนี้จะจัดแยกนะครับสุภาพสตรีก็จะอยู่ด้านอาคารนะครับสุภาพบุรุษก็อยู่เยอะขึ้นไปนิดนึงนะครับท่านสามารถใช้บริการได้สำหรับด้านนอกนะครับด้านนอกก็จะมีรถสุสานเคลื่อนที่อยู่บริเวณโรงเรียนวิทยาศึกษาในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเมื่อวานน้องๆก็มาแสดงดนตรีสนุกมากนะครับสนุกมากขนาดตำรวจมาถ่ายแบบยังเต้นด้วยเลยนะครับวันนี้เราจะมาดูประกวด กลุ่มสาวความรู้และเดินแบบผ้าไทยนะครับเมื่อกี้ก็เจอท่านนายกสุหาธรรมอ่อนสวัยนะครับท่านบอกว่ามาเดินแบบด้วยก็ยังไงก็ไปเจอกันนะครับวันนี้ถือว่าเรามาร่วมกันสร้างสีสันให้งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชของเรานะครับ เดี๋ยวช่วงค่ำคืนนะครับ เราก็มาถ่ายแบบถ่ายภาพด้วยกันนะครับ ส่วนลานด้านหน้านะครับ เรียกว่าลานวัฒนธรรมนะครับ ตรงจุดนี้ ก็จะมีอาหารต่างๆมากมายนะครับแม่ค้าสวยๆนะครับ มาจากทุกอำเภอเลยนะครับขนมอร่อยแม่ค้าสวยนะครับ ก็สามารถมาบันทึกภาพหรือว่ามาชิมอาหาร มาซื้อสินค้าได้นะครับ ตรงจุดนี้เรียกว่าลานวัฒนธรรมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจำหน่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักผมจะเดินไปชิมนะครับ ไม่รู้ว่าร้านไหนเสร็จแล้ว ผมเดินชิมทุกร้านแล้ววันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่มาร่วมชม มาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ครั้งที่ 36 นะครับบันทึกภาพได้นะครับท่านเดินทางมาแล้วท่านมาบันทึกภาพกับน้องๆนักเรียนในร้อยตำรวจชั้นปีที่ 3 โรงเรียนในร้อยตำรวจสัมพันธ์นะครับอย่าเพิ่งเสียโอกาสนะครับ ถ้าท่านไปแล้วก็จะได้ไม่ได้บันทึก น้องๆจะอยู่กับเราแค่ 40 วันเท่านั้นนะครับ 40 วันนะครับ
ร้องกันสดๆเลยนะครับ
ขอเสียงตบมือให้อาจารย์หน่อยค่ะ
วันนี้แต่งตัวสวยงามมากเลยถือว่าเป็นการย้อนยุคไปเมื่อ
ครับผมอาจารย์เต้จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับผม
357 ปี นะครับ วังแห่งนี้สร้างเมื่อปี 2209 นะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด 41ไร่ 3 งานนะครับจะมีพระราชฐานอยู่ทั้งหมด
ใช่ครับพี่อ๊อฟในบทเพลงที่จบไปนะครับ ชื่อบทเพลงเต่ากินผักบุ้ง
3 ชั้นนะครับตอนนี้ท่านก็สามารถเดินชมได้ทั่วเลย
อาจารย์มายืนด้านหน้าก่อนนะคะ
สำหรับพระราชฐานชั้นกลางนะครับที่มีพระที่นั่ง
ครับ
พิมานมงกุฎและพระที่นั่งจันทรพิสารช่วงค่ำคืนปิดนะครับ
ครับผม
เราจะปิดนะครับเนื่องจากว่ามีของมีค่ามากมายนะครับ ก็จะมีเจ้ที่ดูแลอยู่
สอน เนื่องจาก
ใช่ครับ
แต่ส่วนอื่นทุกท่านสามารถเยี่ยมชมได้ตลอด
เห็นถึงความพยายามแล้วก็การรัก
ความ
นะครับ
ความเป็นไทย
ไม่ว่าจะเป็นลานวัฒนธรรมนะครับ
ใช่ครับ
การแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ
ถือว่า ในการเล่นดนตรีนะครับพี่อ๊อฟ
วิถีไทยตลาดซาโมดนะครับ
เด็กๆน้องๆเนี่ยมีสติมากนะครับในการบรรเลงดนตรีเราจะวอกแวกไม่ได้เลย
หรือว่าตลาดย้อนยุครวมถึงข้างในนะครับที่ท่านมาแล้ว ก็จะมีการ
ใช่ถ้าเป็นพี่ออฟพี่
จ้า
จัดดอกไม้สวยงามนะครับร่มรื่น
ออฟคงจะหยุดเล่นแล้วอาจจะแบบว่า
ช็อกไปเลย
ก็สามารถ
ใช่
ใช่ไหม
ดูภาพได้ทุกจุดเลยนะครับ
ชอบเอ๊ะฉันจะร้องเพลงต่อยังไงนะ
<laughs> นะครับ
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ
ค่ะเดี๋ยวทางอาจารย์จะมอบได้เลย
หรือว่าต้องการดูภาพกับโรงพักท่า
เชิญเลยนะครับ
บอกว่าเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันระหว่างหน่วยงานสถาบันศึกษานะคะแล้วก็
หินนะครับโรงพักเก่าแก่ นะครับสร้างเมื่อปีประมาณ 2483 นะครับ100 ปีที่แล้ว
จาก
ซึ่งดูแลวัง
อาชีวะลพบุรีนะคะก็จะมอบ
อาชีวะ ลพบุรีนะครับ
ปัจจุบันก็
พวงมาลัยนะคะ ให้กับทางอาจารย์ที่ขับร้องนะคะ
ร้อยตำรวจเอกนะครับยศร้อยตำรวจเอกเป็นหัวหน้าสถานีนะครับ สมัยนี้ก็เป็นระดับ
ถ่ายภาพกันนะคะตอนนี้นะคะท่านวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนะคะได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านถ่ายรูปร่วมกับน้องๆจะบอกว่าเมื่อกี้ที่ฟังนะคะเสียงเพราะมาก
พันตำรวจเอกนะครับซึ่งท่านคู่กับทัศวัฒน์สายโยธานะครับ ท่านมาออกแบบ โรงพักใต้หินของเรานะครับให้แบบเป็นโรงพักโบราณ นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เยี่ยมชมและก็ถ่ายภาพ
ในขณะที่รอบข้างนี่เสียง
หรือว่าท่านมีสิ่งของ
ใช่
เกลียว
หายตกพลัดหลงก็สามารถไปแจ้งความได้
ครับมี เสียงเยอะแต่ท่านอาจารย์ยังคง
ค่ะ
นะครับ
มีสติ
ยังคง
เมื่อ
แล้ว
มีสติ
โอกาสหน้า
ก็
แล้วก็
เราจะมีพนักงาน
ขับร้องออกมาได้
ขับร้องได้
สอบสวนจาก
ไพเราะ
ไพเราะค่ะ
สน.
มากๆเลย
เดี๋ยวเรียน
บางใต้หินนะ
นะครับ
เชิญนะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนะคะท่านวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนะคะเข้าร่วม
ครับ มาบริการท่านนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านพันตำรวจโทสราวุธ
ในการบันทึก
ร่วมในการบันทึก
มหาชัยนะครับ
ภาพนะคะ
ภาพ
ท่านมาดูแล
ค่ะ
เชิญ
พี่น้อง
เรียนเชิญ
น้องๆ
ประชาชน
ผอ.
นะครับน้อง
กลุ่มงานด้วยนะคะ
ท่านบอกว่าดีใจมากเลยนะ
เด็กๆมาด้านหน้าเลยค่ะ
ปกติสารวัตรไม่เคยได้มาเที่ยวงานเลยวันนี้ได้มาเข้าเวรด้วยมาเที่ยวงานวังด้วย ได้ข่าวว่าไปกินแถวลานวัฒนธรรมนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่เรากำลังเก็บภาพบรรยากาศกันนะน้องเปอร์เนาะเพราะว่า
ยังไงก็ฝากผมด้วยนะครับท่านสารวัตร ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับเห็นบอกว่าจะไป
น้องเปอร์เข้าด้วยค่ะ
ครับผม
ชิมอาหารก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่งานประเพณีสมเด็จพระนารายณ์นะครับ
นะคะเดี๋ยวคลิปก่อนนะ 1 2 3แป๊บ
เมื่อท่านเดินเข้ามาแล้วนะครับ ด้านขวามือก็เป็นอาคารสำนักงานนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำบริการท่านนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจริงๆนะคะ
หรือสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ก็จะมีจิตอาสานะครับ
เป็นไทย
จิตอาสาพระราชทานเข้ามาดูแลท่านทุกจุดเลย
ขึ้นเวทีได้
ในลพบุรีเรานะครับ
ค่ะ
แต่ตัวมาแบบสวยสดงดงาม
จะเป็นหมวกสีฟ้าผ้าพันคอสีเหลืองนะครับก็สามารถที่ใช้ได้นะครับ
จังหวัดลพบุรีเราเนี่ยผลักดันในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของการแต่งกายมากเลยนะคะ
คนเฒ่าคนแก่เดินไม่ไหวนะครับ สามารถบริการรถเข็นได้นะครับ
แล้วก็ยัง เขาเรียกว่า
ให้ท่านเข็น
เป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะที่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีใส่อยู่นี่ก็คือโจ
หรือว่าท่านจะถ่ายภาพนะครับก็ให้จิตอาสาถ่ายภาพด้วยได้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็จะมีจิตอาสาจากตำรวจท่องเที่ยว
ลายดอกพิกุลซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดลพบุรี